แล้วก็ในวัดท่าหลวงใหญ่สุดวันเฉพาะวันแข่งก็วันละแสน
วัดอืม
ตอนนี้สี่ห้าวัดสุทธิ
ประมาณอ่า
ล้าน ล้านสอง
ล้านสองแล้ว
ได้สองโมงสองโมงเช้าไปก็ถึงวันวันห้าโมง
ครับ มีงานแข่งเรือพิษโลกนะฮะ อืม
มีหลายงานแข่งเรือที่จะไปที่พิจิตรนะวัดดงท่าล่อ
อืม วันละกี่
วัดตาล
เอามาวัน
เมื่อวานนี้สามร้อยห้าสิบ
วันเนี้ย
วันนี้สามสี่
นี่ก็มาขายเป็นวันที่สองเนาะ
สามแล้วค่ะตั้งแต่วันที่สิบห้า
สามแล้ว ตั้งแต่วันที่สิบห้าครับสิบห้าถึงนู่นเลยยาวไปวันอาทิตย์วันจันทร์เลย
ถึงวันอาทิตย์จ้ะจะวันอาทิตย์จ้ะ
ครับผมข้าวเม่าพอกวัดหาดนี่มาขายที่งานแข่งเรือวัดใหญ่นี่เริ่มตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้าจ้ะมาวันที่สิบห้า
สิบห้า
จ้ะ
อ่าฮะ
สิบห้านี่หกเจ็ดสามวันละ
ครับ อืม
ก็พอไปได้เรื่อยๆ เพราะว่าคนยังก็ยังน้อยอยู่พอไปได้เรื่อยๆ
เออ ครับ
วันนี้
อืม
วันนี้ห้ากระแตะละเนี่ยนะห้ากระบะอย่างเงี้ยนะ
ห้ากระแตะ
จ้ะ
ห้ากระแตะนี่กี่กี่กี่แพ
กระแตะละห้า ห้าสิบห้าแพ
ห้าห้ายี่ห้าสองร้อยห้าสิบโอ้ปีนี้ขายชุดละกี่บาทฮะเนี่ย
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
จ้ะ
เอ๊ะ เหมือนขยับขึ้นนะเนี่ย
อืมนิดนึงห้าบาท
คิด ห้าบาท
จ้ะ
ปีปีที่แล้วสี่สิบห้า
ใช่
อ๋อ ครับผม
พอมะพร้าวลูกเกือบสี่สิบ
ครับ
มะพร้าวอ่ะ
มะพร้าวขึ้นนะ
ห้าสามสิบกว่าบาท
เออ
เกือบสี่สิบแล้วคนซื้อมะพร้าวนะ
แล้วกล้วยอ่ะ กล้วยไข่อ่ะ
กล้วยไข่ก็นิดหน่อย
เออครับ อืม เฉลี่ยแล้วจะเอามาประมาณวันละกี่แพเนี่ย กี่ชุด
ประมาณถ้าหากคนเดินเดินก็จะสั่งเข้ามาได้เรื่อยๆแต่ถ้าหากอืดหน่อยก็เราก็มาแค่ เฉพาะที่เราพอพอขายได้ พอ
ครับ
ถึงเพราะว่าบางทีเย็นมันค่ำก็ลำบาก
อืม อืม เริ่มขายกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ เนี่ยวันนี้มาเช้าหน่อยมาสองโมงคนก็จะเดินดีหน่อยนึง
ครับผม
ก็มาบางทีรุ่นเมื่อวันแรกๆก็มาสิบเอ็ดโมงบางทีสิบโมงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็สายหน่อย ก็อืดหน่อยนึง
อืมฮึ
แต่ก็หมด
หมด
จ้ะ
หมดทุกวัน
ใช่
เออ ปีนี้เป็นไงมั่งไปขายมากี่งานได้เนี่ย
ก็ไปขายมากี่งาน มี
งานแข่งเรือเนาะ
ไปงานแข่งเรือวัดดานหนึ่ง
ไปวัด อืม
วัดทะลอ
วัดทะล่อแล้วก็
วัดอะไรอีกวัดนะทอดบึงตะโกน
บึงตะโกน
จ้าแล้วก็ในวัดท่าหลวงใหญ่สุด
วัดท่าหลวงจัดแข่งมาแล้ว
ใช่แข่งแล้ว
ขายมาแล้วอ่าฮะอ่า
ใหญ่สุด
ใหญ่สุด
วันเฉพาะวันแข่งก็วันแสน
อืม วันละแสนอ่ารวมแล้วนี่สี่ห้าวัดนี้ยอดขายประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ตอนนี้สี่ห้าวัดสุทธิ
ประมาณอ่า
ล้าน หืมล้านสอง
ล้านสองแล้ว
ค่ะ
อู้จะต้องไปปิดท้ายที่ไหน
ขายดีจะปิดท้ายจะปิดท้ายปกติก็ปิดที่นี่อะค่ะ
อ่าฮะ
วันอาทิตย์วันสุดท้าย
ครับผม
แต่ถ้าหากของเหลือเราก็จะขายที่วัด
ที่วัดต่อ
จะทอดทอดทอดจนทอดจนเข้ามาหมดอ่ะ
วัดหาด
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ